มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เมียหลวงน้ำตาตกใน ผัวมีทะเบียนสมรสถูกต้อง แต่แอบไปผูกแขนขอสาวอื่นต่อหน้าพ่อแม่ฝ่ายหญิง ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพจอรรถรสได้โพสต์ข้อความระบุว่าเมียหลวงน้ำตาตกใน ผัวมีทะเบียนสมรสถูกต้องแต่แอบไปผูกแขนขอสาวคนอื่นต่อหน้าพ่อแม่ฝ่ายหญิง ผู้ใช้ช่องทาง TikTok แอนแอนแอนขอความช่วยเหลือในทางเพจ เป็นกระบอกเสียงช่วยเมียหลวงคนหนึ่งกำลังเผชิญความเจ็บปวดจากการสูญเสีย การถูกสามีนอกใจทั้งมีทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมายด้วย สามีรายนี้แอบไปมีความสัมพันธ์กับหญิงอื่น พร้อมทำพิธีผูกแขนขอฝ่ายหญิงลักษณะคล้ายการมั่นหมาย โดยมีพ่อแม่ฝ่ายหญิงร่วมเป็นสักขีพยาน และให้เงิน สองหมื่น บาท ทั้งๆที่ยังมีทะเบียนสมรสคาอยู่ที่บ้านกับภรรยาหลวง ฝ่ายหญิงที่เป็นชู้อ้างว่าไม่รู้ว่าฝ่ายชายมีภรรยาอยู่แล้ว แต่เมื่อเมียหลวงเดินทางไปพูดคุยถึงบ้านและชี้แจงด้วยตัวเอง ชู้กลับสัญญาว่าจะเลิก แต่ว่าสุดท้ายก็กลับไปมีความสัมพันธ์กันต่อ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ภรรยาหลวงแล้วก็ลูกๆรู้สึกเจ็บปวดอย่างหนัก ขณะที่กำลังเตรียมดำเนินการฟ้องชู้ ฐานละเมิดสิทธิ์ในชีวิตสมรส แล้วก็ฟ้องหย่าสามีอย่างเป็นทางการค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ